พาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสี้ยววินาทีคานสะพานลอยขนาดใหญ่หนักกว่า 116 ตันนะคะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จบนถนนจันทบุรีสระแก้วพังถล่มขวางถนนทับรถเครนแล้วก็รถเทรลเลอร์พังยับไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 20:25 น.ของคืนวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะโดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนน 4 เลน สาย 317 จันทบุรีสระแก้ว ระหว่างฝั่งขาเข้าเมืองบ้านมะทาย ตำบลปัทวี ข้ามไปยังตลาดกลาง เทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยกล้องวงจรปิดจากร้านขายของชำของนายสมชายอยู่รอดได้บันทึกภาพเสี้ยววินาทีระทึกเฉียดตายขณะคานสะพานพังถล่มลงมาค่ะโดยยังมีคนงานเดินอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุหลายสิบคนเลยนะคะแต่ว่าเดชะบุญค่ะกลับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บซึ่งจากการตรวจสอบความเสียหายในที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบรถเทรลเลอร์1คันและรถเครนของบริษัทรับเหมาเอกชนอีก1คันถูกคานสะพานที่ถล่มลงมาทับพังเสียหายยับเยินโดยคานสะพานคอนกรีตที่หนักรวมกว่า 116 ตันพังถล่มลงมายังได้ปิดกั้นกีดขวางการจราจรทั้ง2ช่องทางนะคะทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเมืองทางกรมทางหลวงซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนผู้รับเหมาเร่งดำเนินการใช้แยกคอนกรีตตัดคานสะพานออกค่ะเพื่อง่ายต่อการเคลียร์เส้นทางให้ได้ก่อนรุ่งเช้าเนื่องจากเส้นทางนี้ยังเป็นถนนสายหลักส่วนมูลค่าความเสียหายโดยประมาณไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาททั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าสะพานลอยแห่งนี้มีรูปแบบการก่อสร้างประกอบด้วยเสาตอม่อคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 2 ต้น มีความกว้างของทางเดินบนสะพาน 2.4 เมตร พร้อมราวจับแล้วก็หลังคายาวตลอดทางเดินราว 36 เมตร ซึ่งครอบคลุมบันไดทั้งขาขึ้นและลงที่มีความกว้าง 1.4 เมตร ใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ 7 ล้านบาทโดยช่วงสายของเมื่อวานนี้ค่ะรถเครนจำนวน 2 คันได้ทำการยกแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 แผ่นซึ่งแต่ละแผ่นมีน้ำหนักประมาณ 58 ตันขึ้นไปประกบบนเสาตอม่อเป็นรูปตัวทีเพื่อให้คนงานทำการเชื่อมเหล็กยึดเข้าด้วยกันจนเมื่อเวลา 20:25 น.นะคะขณะที่คนงานกำลังเคลียร์รถอุปกรณ์แล้วก็เตรียมย้ายรถเครนออกจากพื้นที่ก่อสร้างจู่ๆคานสะพานค่ะก็เกิดพังถล่มลงมาก็สร้างความตกใจให้แก่คนงานที่พากันกระโดดหนีตายนะคะโชคดีค่ะที่ทุกคนรอดชีวิตได้มาอย่างหวุดหวิดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนสาเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะในขณะที่นายรุ่งโรจน์แวงวันอายุ 19 ปี เป็นชาวจังหวัดสกลนครผู้ช่วยประจำรถเครนเล่าเหตุการณ์นาทีรอดตายให้ฟังนะคะว่าขณะเกิดเหตุตนยืนอยู่บนท้ายรถเทรลเลอร์เพื่อที่จะเคลียร์อุปกรณ์และเคลื่อนย้ายรถออกจากพื้นที่ก่อสร้างจากนั้นก็ได้ยินเสียงปูนลั่นก่อนที่คานปูนสะพานลอยเนี่ยจะพังถล่มลงมาทับรถเครนที่อยู่ห่างจากจุดที่ตนยืนอยู่ไม่ถึง10 เมตรค่ะจนทำให้ตนเนี่ยกระเด็นตกลงไปอยู่บนพื้นถนนได้รับบาดเจ็บเพียงแค่รอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้นโดยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีเหรียญหลวงปู่ผ่านปัญญาปฏิโปนะคะที่ยายให้ติดตัวไว้ได้ช่วยคุ้มครองให้ตนแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรไหมผิดแปลกอะไรไหม
ครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ ปกติทุกอย่างครับพี่ ทำงานปกติทุกอย่างพี่กำลังจะเก็บรถเครนกลับครับพี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ เสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับ ได้ยินเสียงเหมือนมันลั่นก่อนนะพี่ ก่อนมันจะร่วงครับ มันกระแทกตกลงมาใส่หางเทรลเลอร์
เราอยู่ข้างบน
ครับ อยู่บนหางเทรลเลอร์ครับ
แล้วกระเด็นตกลงมา
ครับ
อะไรที่ว่าทำให้เรารอดจากตรงนั้น
น่าจะเป็นเพราะพระเครื่องครับพี่
เราคล้องอะไรอยู่ครับเรา มีอะไรอยู่ครับ
หลวงปู่ผานครับพี่ครับ
มันไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยพี่ ไม่มีใครอยู่ใกล้สะพานเลยครับ ตอนมันถล่ม
อ๋อ
ทุกคนกำลังจะกลับหมดแล้วพี่
คือเคลียร์ของเคลียร์งานหมดแล้ว
ครับเคลียร์ของเคลียร์งานหมดแล้วครับ
ล่าสุดนะคะซากคานสะพานที่พังลงมายังคงทับรถเครนแล้วก็รถเทรลเลอร์2คันได้รับความเสียหายส่งผลให้การจราจรบนถนนสาย 317 ทั้งขาเข้าและขาออกติดขัดเป็นระยะทางยาวกว่า 1 กิโลเมตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จัดทำทางเบี่ยงเพื่อระบายรถค่ะโดยรถขาเข้าเมืองจะถูกเบี่ยงให้ใช้เส้นทางผ่านศูนย์กระจายผลผลิตเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ส่วนรถที่มาจากอำเภอเขาคิชกูฏและรถที่ต้องการจะเข้าเมืองนะคะก็ต้องใช้ทางเบี่ยงเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอโป่งน้ำร้อน ในส่วนของการกู้ซากทางบริษัทผู้รับเหมาได้หารถแบล็คโฮหัวเจาะ3คันเพื่อให้มาทำการเจาะกระแทกคอนกรีตของคานสะพานแล้วก็ใช้ไฟตัดเหล็กค่ะเพื่อแยกชิ้นส่วนก่อนจะใช้รถเครนขนาดใหญ่จากจังหวัดตราดเข้ามาช่วยเคลื่อนย้ายซากทั้งหมดออกจากพื้นที่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากตัวคานคอนกรีตได้ทับบริเวณหลังห้องโดยสารของรถเทรลเลอร์จนยุบลงไปถึงถังน้ำมันค่ะก็มีรอยแตกร้าวและน้ำมันรั่วไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดของการถล่มในครั้งนี้นะคะก็ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบของวิศวกรผู้รับผิดชอบโดยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากปัญหาโครงสร้างการออกแบบหรือขั้นตอนการประกอบที่ผิดพลาดค่ะ